ที่ไอ้ที่ผมพูดคือ มันจะเป็นการปั๊มคนออกมาเร็วมากแล้วก็คนก็จะตายกันเยอะมาก
อืมเราก็เลยไม่ควรมีลูก
เพราะทรัพยากรจะไม่พอ
เราควรปั๊มปั๊มกันแต่เราไม่ควรมีลูกถูกไหม
เออใช่
โอเค
ไม่มันจะไม่เครียดมัน
<laughs> นี่วิทย์มาชวนพี่คุยเรื่องอะไรเนี่ย
นะ
เรื่องการผสมพันธุ์
วิทยาศาสตร์ โอ้ย
อ๋อให้ศึกษาภาคภาค
ไอ้
เพศศึกษาปฏิบัติ
ปฏิบัติ
ไม่ จริงๆคือมีอาจารย์สอนชีวะของคนหนึ่ง
อ่า
คือ อาจารย์อาจารย์เขาแบบชอบพูดทะลึ่งเนี่ย
อ๋อ
อาจารย์เขาบอกว่า อาจารย์เขาบอกว่า
เออมีแบบมีแบบนี้มีแบบนี้ คือจะบอกว่าเออมหาลัยพี่ก็มีแบบอาจารย์แบบนี้เหมือนกันคือเป็นอาจารย์ที่พูดตรงๆอ่ะ พูดอะไรตรงมากเลยคือแบบพี่ไปเรียนมันเป็นวิชาแบบ sex development เว้ยแล้วแบบอาจารย์คนเนี้ยเขาเข้ามาครั้งแรกอ่ะ เขาก็พูดถึงเรื่องชักว่าวเว้ย แล้วสำคัญคือมันเป็นห้องรวมที่แบบนักเรียนรวมเรียนรวมกันแบบสองสามร้อยคนน่ะเขาก็บอกไหนไหนใครเคยชักว่าวบ้างยกมือขึ้น
มัน มันแล้วแต่มุมมองถ้าเรามองเป็นวิชาการมันก็มองได้
มันเขาก็พูดตรงไปหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วอาจารย์เขาก็พูดเล่าให้ฟังเลยเนี่ยเออแต่ว่าไม่ต้องอายนะเนี่ยเห็นหลายคนและพวก ผู้ชายสมัยเนี้ยนักเรียนสมัยเนี้ยอายเวลาถามว่าเคยชักว่าวไหมมันเป็นเรื่องธรรมชาติเนี่ยเดี๋ยวจะบอกเลยนะอาจารย์เนี่ยเคยชักว่าวตั้งแต่อยู่ตอนอยู่ต่างจังหวัดตอนเด็กๆแล้วเราก็เล่าเรื่อง
อืม
ประสบการณ์ชักว่าวครั้งแรกของแกให้เด็กฟัง
พี่โดพี่โด
คือแบบโอ้
แล้วอาจารย์อ่ะ
god
อาจารย์พูดอาจารย์พูดถูกมากเลยใช่แบบนั้นแหละ
เออมันเป็นเรื่องธรรมชาติแต่ก็แบบโอ้อาจารย์ไม่ต้องเล่าประสบการณ์ครั้งแรกให้หนูฟังก็ได้
มัน มัน มันเป็นเรื่องที่มีกันมันมาตั้งแต่สมัย บ้าบอคอแตกเก่ามากแล้วสปาร์ตันมันยังชักว่าวให้กันเลย
นี่ลง
วิทย์หยุดเดี๋ยวนี้
จริง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงชักให้กันนี่คือผู้ชายกับผู้ชายถูกไหม
ประวัติศาสตร์ ถูกผู้ชายกับผู้ชาย
เช็ดแค่
แต่มันไม่ได้เป็นเกย์นะ
นี่มันชักว่าวชายคู่นี่หว่า
แต่มันแต่มันไม่ได้เป็นเกย์นะ
เอ้ย
คือเหมือนเป็นการเหมือน
การช้างชนช้าง
เหมือนเหมือนเป็นการสอนกันอ่ะคือผู้ใหญ่สอนเด็กอ่ะ
เช็ดเค
อ๋อดูว่าชักว่าชักว่าวชายคู่ปกติยุคนี้เขาชักว่าวชายเดี่ยว
L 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 บอก L บอกสนใจเลยรู้สึกเป็นการ
ไม่
เออไม่ไม่ไม่
สอนใช่ไหม
จริงๆ search Google เจอเลยนะ search Google จะเจอเลยสปาร์ตันอะ
เราเดี๋ยวเดี๋ยวเราพี่ควร search ว่าอะไรชักว่าวให้กันเงี้ย
สปาร์เออ
พี่พี่พี่ควรจะ search อย่างนี้เหรอ
มันเป็นธรรมเนียมสปาร์ตันซึ่งผมไม่เข้าใจมันเป็นธรรมเนียมได้ไงวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลอง search นะว่าชักว่าวให้กัน
ไม่ต้องต้องต้องพิมพ์สปาร์ตันไปด้วย
อะไรเนี่ยแตกคามือเลยเกย์ชักว่าวให้เด็กนักเรียนค่ะชุดนักเรียน
ไม่ใช่เกย์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาใส่กัน
ตายแล้ว
แล้วสปาร์ตันมัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
มาด้วย
คือ
เดี๋ยว
ไง
คือ
คนเปิดคนเปิดนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ผู้ชายนะ
คือ
เขาไม่ได้เกย์นะ
เดี๋ยว แล้วแล้วคือพี่โอ้ยเฮ้ยไม่ควรเลยว่ะพี่ไม่ควร search เลยว่ะคือพี่ไปกด image อะโอ้โหไอ้เหี้ยโอ้โ
พี่
อ้าวพี่บิ๊กมาช้าไป
ห โอ้โหเฮ้ยวิทย์วิทย์วิทย์ขอขอเครื่องลบความทรงจำด่วนเลย
This is Sparta!